สวัสดีครับ Klamasii short news วันนี้นะครับ โอ้โห สดๆเลยเมื่อตะกี้เลยนะฮะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ อยู่ดีๆ สายก็ส่งข้อมูลมาปรึ้งเข้าไป โอ้โห ตายห่าแล้ว นั่นคือสิ่งที่โอ้โหเรารอมานานมากนะ เรารอเฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะปล่อยข้อมูลออกมาให้ได้เชยชมกันสักทีหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Metal Build Kamen Rider Zero-one นะครับผมหลังจากที่เขาก็โชว์ในงานมาประมาณหนึ่งแล้วนะแล้วก็ปล่อยรูปมาให้เราดูบ้างนะฮะแต่ก็ไม่เคยมีแบบ Official เป็นทางการสักทีหนึ่งนะครับ ในที่สุดวันนี้เขาก็ได้ฤกษ์เปิดตัวกันแล้วนะฮะพร้อมที่จะขายให้เราได้จับจ่ายใช้สอยกันแล้วนะจ๊ะซึ่งพอเห็นตัวเต็มแล้วก็ เอาจริงๆ จะไปว่ามันเป็นทรงของ SIC แบบโคลอสเซียมอะไรเงี้ย มันก็ไม่ถึงนะฮะมันก็ไม่ถึงนะแต่ถามว่ามัน original ไหมในรายละเอียดอะมันก็ไม่หรอกมันก็มีความใส่รายละเอียดใส่นั่นโน่นนี่เข้าไปนะครับผม ซึ่งสเกลของ Metal Build เนี่ยนะ มันก็จริงๆมันก็ใกล้เคียงกับพวกกันดั้ม MG นะฮะโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนั้นนะก็ประมาณอะไร18 เซนอะไรประมาณนี้18-19 เซนนะครับผมมันก็ใกล้เคียงกับ SIC นะจะเอาไปไว้ด้วยกันมันก็ได้แหละมันก็ได้ เรื่องนั้นก็นานาจิตตังแล้วแต่ละกันนะฮะแต่ในส่วนของรายละเอียดของ Metal Build ตัวนี้หรือ Maybuild ตัวนี้นะครับผม แฟน Zero-One เนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเขาก็มีการเอามาปรับรายละเอียดนั่นโน่นนี่นะครับผมให้มาดูมีความเป็น mechanic มากขึ้นมานอกจาก bodysuit นะฮะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรดี effect part ได้ไหม <laughs> หรืออะไรดีว่าไอ้ฟิลสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะที่เขาให้มานะ ก็ เท่ดีนะฮะก็เท่ดีแปลกตาดีเรียกว่าแปลกตาดีแล้วกันนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้นี่แบบเวลาขยับมันจะมีเหมือนแบบ ลวดลายของแผงวงจรฟิบฟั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 บอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาบเนี่ยโอ้โหแน่นอนดาบนี้ดูไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะมันน่าจะต้องมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับดาบไอ้กระเป๋าถือของเขาเนี่ยนะ ผมว่าทรงมันดูดีกว่าของ original นะฮะ ก็แน่นอนนะมันก็ต้องแบบจะไปทำเหมือน original ได้ไงมันต้องมีการปรับรายละเอียดนั่นโน่นนี่ใช่ไหมแล้วก็จะเห็นว่าไอ เอฟเฟกต์ฟิลเนี่ยมันก็ มีมาให้แปะได้หลายจุดนะแปะได้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะฮะก็น่าจะเพิ่มความสนุกสนานแล้วก็ความเท่ในการเล่นได้อีกนะฮะดูจากการจัดท่าเนี่ยจะเห็นว่า จุดขยับค่อนข้างที่จะกว้างดีนะฮะแหกขาแหกมาอย่างนี้นะแล้วก็เนี่ยถือดาบไว้เอี้ยวมืออีกแขนอีกข้างนึงอ่ะไปจนเกือบถึงดาบได้ด้วยนะฮะดีดีแล้วก็จะมีเนี่ยตอนพับอาวุธให้ดูนะพับกระเป๋ามาพับให้ถือได้ด้วยนะ แล้วก็พับออกมาแล้วก็ทรงก็ยังเรียกว่าก็ยังดูดีอยู่ แต่พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บแอบคิดไว้นี่นะถ้ากระเป๋าแบบมันเป็นชิ้นเดียวพับเลยเนี่ยโอ้โหมันจะจ้าบหม่องมากเลยนะครับโดยที่แบบไม่ต้องเอาใบดาบมาเปลี่ยนหรืออะไรพวกนี้นะถือว่า สุดปลายเท้าเหยียดนะครับถ้ามันจะแบบพับปั๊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 บใส่ไปได้อย่างนั้นเลยนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าอาจจะถือไอตัวโปรไกด์คีย์แยกออกมาด้วยนะจ๊ะแต่นี่ก็น่าจะชิ้นเล็กอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ดูการจัดแอคนะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบ อย่างนี้เลยเหรอวะ คือมันแหกแล้วแบบมันสะใจมากเลยนะคิดว่ามันน่าจะแบบว่าสนุกนะสำหรับคนที่ชอบจัดแอคนะครับผมเพราะว่าจุดขยับค่อนข้างที่จะกว้างดีนะฮะจะเห็นว่า เขาจะไม่ได้แบบการตรงๆนะเหมือนกับแบบยกขาขึ้นมาก่อนยกขาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยแบะออกอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นไง จัดท่าเตะแบบเตะแบบคาบุโตะนะครับ ไอตัว part แสงนี่ก็โอ้นะน่าจะมีการแปะได้หลายชิ้นนะจะเห็นว่าเหมือนมันกางออกมาจากขาซะอีกทีหนึ่งนะครับผมก็แบบไม่ได้แบบเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะน่าจะต้องมีการเปลี่ยน part อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะฮะ จัดท่าได้กว้างขนาดนี้นะเอาจริงๆเราค่อนข้างที่จะปลาบปลื้มเลยนะปลาบปลื้มตั้งแต่แรกเห็นเลยนะฮะกับการจัดองค์จัดแอคและจุดโชว์จุดขยับของเขาอะนะครับ แอบสังเกตเห็นแล้วก็ หวั่นใจนิดเดียวก็คือตรงข้อต่อหัวเข่าเนี่ยที่ทำไมมันดูคล้ายๆของฟิกูอาร์ตจังวะคือเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีความแบบเห็นถึงความแข็งแกร่งอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าวะ ก็นะแต่พอมันเป็นเมบิลเนี่ยตัวมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ก็คาดว่าก็น่าจะโอเคนะเว้ยแล้วก็จะปลอดภัยมากถ้าหากว่าเขาทำข้อต่อตรงนั้นให้มันเป็นโลหะนะฮะก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นเนาะ เนี่ยนั่งคุกเข่าชันเข่าอย่างนี้ยังได้อะโอ้โห พระเจ้าพระคุณเอ้ย อันนี้แอบเทใจไปแล้วนะครึ่งหนึ่งนะแอบเทใจไปครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งเผื่ออะไรเผื่อเดี๋ยวเรามาดูราคากันซิว่าราคามันจะโดดเด้งไปกว่าเมวิลที่ผ่านๆมาหรือไม่อย่างไรนะฮะซึ่ง Kamen rider Zero-one ตัวนี้นะครับสนนราคาก็จะอยู่ที่ 33,000 เยนนะฮะ คิดว่า กว่ามันจะมาถึงบวกนั่นโน่นนี่อะไรเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะ มันต้องมี rate ประมาณ 7,000 แหละ เพราะว่า 33,000เนี่ยคือด้วยความที่ช่วงนี้ค่าเงินเยนมันลงก็จริงเนาะแต่ว่าพอมันบวกเข้าไปงี้ปั๊บนะฮะแล้วก็มีค่าขนส่งค่านั่นโน่นนี่เบ็ดเสร็จแล้ว ก็ กูว่าก็น่าจะอยู่ใน rate ประมาณ 7,000 นะฮะ7,000 บวกลบประมาณนี้ถ้าบวกลบเท่าไหร่ไม่รู้จริงๆนะครับผม นอกจากโชว์จุดขยับแล้วจะเห็นว่า effect part เอามารวมกันได้ด้วยนะฮะไอที่ฟิวฟิวฟิวทั้งหลายนะครับมีไอแป้นตรงกลางแล้วก็มาเสียบป้าเข้าไปด้วยนะฮะสำหรับทำท่าไม้ตายนะแบบเปิดแบบ burst mode อะไรอย่างงี้นะครับ กระจุยกระจายขายน่าดูนะฮะ เป็น ภาพตัวอย่างรีวิว Official ที่ผมหวั่นใจสนิกระไรนะครับผมคือใจอะมันอยากได้อยู่แล้วหรอเว้ย แต่ว่าก็ต้องรอดูสถานการณ์นะฮะว่าเอ้ยมันจะอะไรยังไงนะครับซึ่งสินค้านะครับจะวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคม 2026 นะครับหรือพฤษภาคมปีหน้าเนาะสำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่ก็กว่าจะเปิด pre หรือว่ากว่าจะปิด pre เนี่ยก็ยังมีเวลาให้ได้ตัดสินใจหายใจหายคอกันสักหน่อยนะแต่ถ้าใครที่จะไปรอตกหน้างานก็ วางใจได้กันครึ่งปีเลยจริงๆก็ประมาณ7เดือนได้นะครับผม นอกจากวางใจ7เดือนแล้วก็ถึงตอนนั้นค่อยไปลุ้นอีกทีนึงเนาะว่าถ้าเอาเข้ามาน้อยก็ตื่นเต้นกันนิดนึงถ้าเอาเข้ามาเยอะก็จะได้สบายใจกันได้สักนิดนึงนะฮะก็เนี่ยดูของแถมที่เขาให้มาเนาะมีธงมีฐานอะไรพวกนี้นะจัดชุดแล้วก็น่าจะสวยสดงดงามอยู่นะครับผมซึ่งโปรไกรคีก็ให้มาแบบ2โหมดนะฮะก็คือแบบที่มันพับเป็นตลับเนาะกับที่มันกางออกมาเป็นคีย์นะครับผม ใครที่ นะ แฟน Zero-one หรือว่าแฟนเมบิลก็ใครที่เป็นแฟน2อย่างนะเมบิลบวก Kamen Rider ก็ ใจชื้นนะจ๊ะไปรอลุ้นกันนะอ่ะ มากันอีกสักข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นข่าวแถมนะซึ่งขายกันแน่นอนขายกันแน่นอนนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดเผยราคากันในเร็วๆนี้นั่นก็คือ monster จาก Kamen Rider ริวคิมาแล้วนะครับผมกับคุณมังกรนะ Dragredder ที่เคยโชว์ตัวในงานทามาชิก่อนหน้านี้นะครับในที่สุดก็เตรียมตัวประกาศขายกันอย่างเป็นทางการนะสรุปว่าก็ ทำใหม่ออกมาจริงๆนะฮะไม่เอาตัวเก่ามาย้อมนะจะสังเกตว่า เอาง่ายสุดที่สังเกตนะฮะก็คือแขนเนี่ยมันงอข้อศอกได้นะไอตัวเก่ามันงอศอกไม่ได้ใช่ไหมนี่งอศอกได้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับโอ้นี่ชอบมากเลยฐาน <laughs> เฮ้ยฐานเท่ดีฐานเฟี้ยวดีนะเป็นไอทรงแบบกระจกแตกแบบ Mirror World อะไรอย่างงี้นะ เหมือนจะ น่าจะมีการฉาบประหลอดมานะฮะมันเลยแบบดูสะท้อนออกมาได้นะครับก็โอ้โหจัดเอามารวมกันปั๊บก็ สวย <laughs> เอาใครที่ ไม่อยากได้ตัวเก่าแล้วเพราะตัวใหม่มันขยับได้มากขึ้นนะ ก็ ไปตำกันได้นะฮะรอของกันได้เลยนะครับเขาก็โชว์ให้เราดูก่อนนะนี่ฐานมันเอามาเล่นกับริวคิได้ด้วยนะเว้ย คือเอาจริงๆนะอย่างที่บอกว่าตอนแรกอ่ะเราเก็บมังกรของตัวแรกเอาไว้ใช่ไหมฮะซึ่งตัวแรกก็ให้ฐานมานะแต่ว่าฐานก็จะเป็นฐานแบบฐาน Figuarts ที่เคยแถมหรือว่าเคยทำขายช่วงหนึ่งนะฮะฐานสี่เหลี่ยมลบมุมนะอันเนี้ยพอมันเป็นฐานนี้ปุ๊บเฮ้ยมันดูมีอะไรมากขึ้นว่ะมันดูมี story มากขึ้นนะฮะเข้าคอนเซปต์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็อ่ะยั่วกิเลสกันไปสิจ้ะยั่วกิเลสกันไป ราคาเนี่ยเขายังไม่บอกนะแต่ว่าที่รู้ว่าขายแน่ๆเลยก็คือมิถุนาปีหน้านะฮะต่อจากไอตัว Mebius Zero-one เลยนะมิถุนาก็จะได้เจอกับ Dragredder เวอร์ชันกล่อง iPhone นะครับเวอร์ชันชินก๊กเนี่ยนะฮะ ใครไม่มีมังกรโอ้โหอันนี้ยินดีด้วยนะฮะถ้าคุณสนใจจะต่อสู้เขาแต่ผมว่าราคาก็ น่าจะมีแต่หลักหมื่นเยนนะเดาว่าน่าจะมีหลักหมื่นเยนไม่น่าจะเป็นแบบ 9,900 หรือว่า 8,900 ไม่น่าใช่นะฮะผมว่าน่าจะหมื่นแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่จะกี่หมื่นจะหมื่นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยแต่ดูฐานแล้วเฮ้ยผมชอบฐานนะดูดิเขาเอาฐานขึ้นมาตั้งแล้วแบบทำให้มันสะท้อนอะไรพวกนี้ได้ด้วยอ่ะเข้าท่าดี <laughs> อันนี้ชอบแอบชอบเลยแหละ จะทำฐานขายแยกเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ใครสนใจไงก็รีบไปเกริ่นกับ ร้านประจำของคุณแต่เนิ่นๆนะฮะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสไปนะครับผมและนี่ก็คือข่าวสั้นประจำวันนี้ครับ